นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ สี่สิบเจ็ด ตั๊กแตนยักษ์ ไม่มีใครคาดคิดว่าไม้หักที่ดูเหมือนจะธรรมดาแท่งนั้นกลับกลายเป็นสัตว์แมลงตัวใหญ่ไปได้ในชั่วพริบตา จนกระทั่งสามารถฆ่าชีวิตแม่ของหลิวซินไปได้อีกด้วย ไซโครวอเจอร์ นางพญาแมงมุมขายาว แล้วก็ยังมีสัตว์แมลงยักษ์ตัวนี้อีก เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งมีชีวิตที่กลายพันธุ์ที่ทั้งน่ากลัวและทั้งแปลกประหลาดเหล่านี้แล้ว ซอมบี้ที่ไม่มีสติปัญญาและเคลื่อนไหวอย่างช้าๆในเมืองซีเหล่านั้น ยังดูเป็นเหมือนกับเด็กโง่ๆที่ไม่มีพิษมีภัยมากกว่าซะอีก หลังจากเงียบสงัดไปเพียงชั่วเวลาสั้นๆ ดวงใจของหลิวซินก็แตกสลาย ร้องตะโกนออกมาอย่างบ้าคลั่งจนดังกึกก้องไปทั้งป่าไผ่ การตายของแม่สร้างความเจ็บปวดรวดร้าวที่รุนแรงให้กับเจ้าหนุ่มที่ร่าเริงตลอดเวลาคนนี้ วินาทีต่อจากนั้น ท่ามกลางเสียงกรีดร้องที่ราวกับหัวใจแตกสลายแล้ว ดวงตาของหลิวซินก็แดงก่ำราวกับคนบ้าจากนั้นก็พุ่งตรงไปยังสัตว์แมลงยักษ์ที่กำลังเคี้ยวเลือดเนื้ออยู่ตัวนั้นด้วยความเร็วถึงขีดสุดทันที ความแค้นที่ฆ่าแม่อย่าหวังจะได้อยู่ร่วมโลกกันอีกเลย หลิวซินเฮ้ยระวัง เมื่อเห็นหลิวซินพุ่งตรงเข้าไปหาสัตว์แมลงยักษ์ที่มีความสูงเกินสิบเมตรอย่างบ้าคลั่ง ใบหน้าของฮวางซางและตัวลั่วก็เปลี่ยนสีไปทันที จากนั้นก็กระโดดพุ่งไปขนาบทั้งซ้ายและขวาตามหลิวซินไปข้างสัตว์แมลงยักษ์ตัวนั้นทันที แต่ในระหว่างนั้นตัวลั่วก็ได้ใช้ปืนยิงใส่สัตว์แมลงยักษ์ตัวนั้นอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่ทำให้ผิดหวังก็คือ ต่อให้เป็นกระสุนที่มีอานุภาพทะลุเสื้อเกราะได้ก็ตาม แต่หลังจากที่ยิงหัวของสัตว์แมลงตัวนี้ออกไปแล้ว กลับให้ความรู้สึกเหมือนยิงต้นไม้ที่แห้งเหี่ยวยังไงอย่างนั้น ถึงแม้ว่าจะทะลุเข้าไปแล้วก็ตามแต่กลับไม่มีแม้แต่เลือดพุ่งออกมาสักนิดเดียว ราวกับว่าสัตว์แมลงยักษ์ตัวนี้ไม่มีเลือดเนื้อยังไงอย่างนั้น ถึงแม้ว่าการโจมตีของตัวลั่วจะไม่ได้สร้างบาดแผลมากมายให้กับเจ้าสัตว์แมลงยักษ์ตัวนี้ก็ตาม แต่กลับสามารถดึงดูดความสนใจจากเจ้าสัตว์แมลงตัวนี้ได้ วินาทีต่อจากนั้น เลือดเนื้อที่เจ้าสัตว์แมลงตัวนี้เคี้ยวอยู่นั้นก็ได้ถูกกลืนลงท้องไป พร้อมกับขาที่แข็งแรงทั้งหกขานั้นได้เตะออกไปข้างหน้าอย่างหนักหน่วงอีกครั้ง ร่างกายมหึมาของมันได้พุ่งแหวกอากาศตรงเข้าไปหาตัวลั่วอย่างรวดเร็วทันที เชี่ย เดิมทีตัวลั่วนั้นต้องการสนับสนุนหลิวซินเท่านั้น แต่กลับคิดไม่ถึงว่าจะเป็นการดึงดูดความสนใจของเจ้าสัตว์แมลงชนิดนี้ ในขณะที่มองไปทางสัตว์ขนาดใหญ่ที่มีความเร็วราวกับรถบรรทุก เขาจึงอดที่จะสบถออกมาไม่ได้ แต่ครั้งนี้ตัวลั่วกลับไม่ได้หลบหลีกแต่อย่างใด เขากลับยังเพิ่มความเร็ว พุ่งเข้าไปหาสัตว์แมลงตัวนั้นอย่างต่อเนื่อง เพียงแค่ชั่วพริบตาที่มันอ้าปากเพื่อกัดเขา ตัวลั่วกลับย่อตัวต่ำลงแล้วสไลด์ไปบนพื้นดิน ในช่วงเวลานั้นเอง ตัวลั่วก็สามารถหลบหลีกจากการกัดของเจ้าสัตว์แมลงในสถานการณ์ที่อันตรายเช่นนี้ได้ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่เขาได้ไถลเข้าไปอยู่ใต้ท้องของเจ้าสัตว์แมลงยักษ์ตัวนี้ ในชั่วพริบตาที่ไถลเข้าไปอยู่ใต้ท้องของมัน ตัวลัวก็ได้ใช้ปืนยิงไปที่ท้องของมันโดยตรง และใช้กริชปลายแหลมเสียบไปยังท้องของมันแล้วแหวกออกอย่างโหดเหี้ยม แต่ที่น่าเสียดายก็คือ การป้องกันของสัตว์แมลงตัวนี้ช่างน่าตกใจเหมือนดังเป็นอมตะ แม้แต่การยิงและการใช้กริชเสียบในระยะที่ประชิดขนาดนี้แล้วก็ตาม ก็ยังไม่สามารถสร้างบาดแผลจำนวนมากให้กับมันได้ กระทั่งเลือดก็ยังไม่มีไหลออกมาสักหยดเดียว เชี่ย การป้องกันของเจ้านี่ไม่อ่อนไปกว่าเจ้าไทแรนเลยเหรอ เมื่อเห็นภาพนี้ ในใจของตัวลั่วก็เคร่งเครียดขึ้นมาทันใด สาเหตุที่เขายอมเสี่ยงไถลเข้ามาใต้ท้องของเจ้าสัตว์แมลงยักษ์ตัวนี้เมื่อสักครู่ ก็เพื่อหาจุดอ่อนของมันให้เจอ แต่ดูจากตอนนี้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นใต้ท้องหรือหัว ก็ดูเหมือนจะไม่ใช่จุดอ่อนของเจ้าสัตว์แมลงตัวนี้แต่อย่างใด แม้กระทั่งปืนและกริชที่อยู่ในมือของเขา ก็ไม่สามารถสร้างบาดแผลให้กับมันได้สักนิดเดียว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เท้าของเจ้าแมลงสามสองหนึ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เท้าของเจ้าสัตว์แมลงตัวนี้ มีเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อยครึ่งเมตร ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากมากที่พวกเขาจะตัดขาของเจ้าแมลงยักษ์ตัวนี้ ให้เหมือนกับนางพญาแมงมุมขายาว แล้วค่อยฆ่ามันได้ การป้องกันที่แข็งแกร่ง พลังการกัดที่น่ากลัว รวมไปถึงการทิ่มแทงที่รวดเร็วจนน่าตกใจ หรือว่าสัตว์แมลงตัวนี้จะไม่มีจุดอ่อน ไม่ มันต้องมีจุดอ่อนอย่างน้อยสักที่แหละ ในขณะที่มองการพุ่งสไลด์ออกไปของตัวลัว มันก็ค่อยๆเปลี่ยนทิศทางอย่างช้าๆ เตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีที่จะพุ่งเข้ามาหาตัวเองของสัตว์แมลงยักษ์ตัวนั้น ดวงตาของฮวางซางก็ฉายแววเด็ดเดี่ยวขึ้นมาทันใด ถึงแม้ว่าระดับความเร็วของเจ้าสัตว์แมลงยักษ์ตัวนี้จะเร็วมากก็ตาม แต่ร่างกายที่มีขนาดใหญ่และขาทั้งหกขาของมัน กลับทำให้การเปลี่ยนทิศทางไปอีกด้านหนึ่งของมันช้าลง ถ้าพวกเขาสามารถใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ได้สักนิดแล้วก็ ก็อาจจะเอาชนะแมลงตัวนี้ได้ เมื่อคิดได้ ควางซางจึงรีบตะโกนออกไปเสียงดังว่า เจ้านี่มันเปลี่ยนทิศทางได้ช้า ใช้จุดอ่อนของมันตรงนี้โจมตีมันซะ เมื่อพูดถึงตรงนี้ ดวงตาที่แดงฉานของเขาก็ถูกลากมายังหลิวซิน ที่เตรียมพร้อมจะฆ่าเจ้าสัตว์แมลงยักษ์ตัวนี้ ก่อนพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึมว่า อย่าขยับ ถ้านายยังอยากแก้แค้นให้แม่ของนาย งั้นนายก็ช่วยใจเย็นลง ไม่งั้น ไม่เพียงแต่จะแก้แค้นให้แม่ของนายไม่ได้แล้ว นายและพ่อของนาย รวมไปถึงทุกคนก็อาจจะต้องตายที่นี่ก็ได้ เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง ถึงแม้ว่าหลิวซินจะยังหายใจหอบอยู่ พร้อมกับดวงตาที่แดงก่ำอยู่ก็ตาม แต่กลับค่อยๆควบคุมให้ใจเย็นลง เขากัดฟันไว้แน่น แล้วพูดออกไปรอดลายฟันว่า ผมต้องฆ่ามันให้ได้ ได้ ฉันจะช่วยนาย ฮวางซางพยักหน้า จากนั้นก็ล้วงโทรศัพท์ขึ้นมา สแกนไปที่สัตว์แมลงยักษ์ที่ได้เปลี่ยนทิศทาง และเตรียมพร้อมที่จะพุ่งเข้ามา ติ้ง จากนั้นเสียงติ้งเบาๆก็ดังขึ้น ข้อมูลสัตว์แมลงตัวนี้ก็ได้ปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอโทรศัพท์ ชื่อตั๊กแตนยักษ์ ขนาด มีความสูงถึง ห้าสิบ ฟุต ประเภท อยู่ในตระกูลฟาสโมโทเดีย นิสัยการกิน เนื้อ คุณสมบัติพิเศษ อำพรางตัว ที่มา หนังเรื่องคอง มหาภัยเกาะกะโหลก เมื่อเห็นข้อมูลของเจ้าสัตว์แมลงยักษ์ตัวนี้แล้ว รูม่านตาของฮวางซางก็หดลงทันที พร้อมกับกดไปบนโทรศัพท์เบาๆ จากนั้นข้อมูลอย่างละเอียดของเจ้าสัตว์แมลงตัวนี้ก็ปรากฏขึ้นมาบนหน้าจอของโทรศัพท์ หมายเหตุหนึ่ง ตั๊กแตนยักษ์มีแมลงประเภทหนึ่งเกาะอยู่ แมลงนี้มีเปลือกหนาๆคล้ายกับผิวเปลือกไม้ ซึ่งแมลงนี้มีการป้องกันที่แข็งแรงมาก ส่วนขาของตั๊กแตนมันมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมากด้วยเช่นกัน สามารถทำให้ตั๊กแตนยักษ์เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วบนพื้นดิน หมายเหตุสอง แมลงที่เกาะอยู่กับตั๊กแตนยักษ์ โดยธรรมชาติแล้วมันคือทากขนาดใหญ่ที่เป็นเสมือนกาฝาก เกาะอยู่ภายในลำต้น หลังจากเป็นกาฝากที่เกาะอยู่บนลำต้นแล้ว แมลงกาฝากจึงก่อตัวเป็นระบบการอยู่ร่วมกันกับลำต้น ส่วนลำต้นก็สร้างรูปลักษณ์ภายนอกของแมลงคล้ายป้องไม้ไผ่และทำให้มันกลายเป็นแมลงที่แข็งแรงที่สุด และเนื่องจากเป็นเช่นนี้การโจมตีภายนอกรูปแบบใดก็ตามต่อให้พุ่งเข้ามาทำลายเปลือกด้านนอกและเท้าทั้งสี่ก็ไม่สามารถคุกคามถึงเจ้าตั๊กแตนยักษ์ได้ เพียงแค่ต้องฆ่าหรือทำลายให้ถึงแกนด้านในของมันถึงจะสามารถฆ่ามันให้ตายจริงๆได้ ข้างนอกนั้นมันเป็นกาฝาก แกนหัวใจหลักของมันอยู่ข้างใน เมื่ออ่านข้อมูลอย่างละเอียดของตั๊กแตนยักษ์แล้ว ฮวางซางก็เข้าใจในทันที มิน่าล่ะ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะโจมตียังไง เจ้านี่ก็ไม่มีทีท่าว่าจะบาดเจ็บสักนิด เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วถ้าอยากฆ่ามัน ก็ต้องหาวิธีทำลายแกนหัวใจของมัน เมื่อคิดได้ตรงนี้ ดวงตาของฮวางซางก็เปล่งประกายขึ้นมา จากนั้นก็ตะโกนออกไปว่า ตัวลั่ว นายช่วยฉันดึงดูดความสนใจเจ้าแมลงตัวนี้ไว้หน่อย ฉันกับหลิวซินจะฆ่ามัน แล้วก็เอากริชของนายมาให้ฉันด้วย บัดซบ คุณแมลงสาบ เกินไปแล้วนะ ให้ฉันดึงดูดความสนใจของมัน มันใช่สิ่งที่ควรทำหรอ นาย นายอยากจะฆ่าฉัน จากนั้นก็ช่วงชิงมรดกของฉันไปใช่ไหม เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง ตัวลั่วจึงอดที่จะสบถออกมาไม่ได้ แต่ก็ได้แค่สบถเท่านั้น วินาทีต่อจากนั้น ตัวลั่วกลับกลิ้งไปมาเพื่อหลบหลีกการพุ่งโจมตีของตั๊กแตนยักษ์อีกครั้ง พร้อมกับกวัดแกว่งมือซ้ายขึ้นมา กริชสีดำด้ามนั้นก็พุ่งออกไปราวกับสายฟ้า ก่อนปักไปบนพื้นด้านข้างของฮวางซางอย่างแม่นยำ หลิวซิน นายมาปีนขึ้นบนหลังของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้กับฉัน จุดอ่อนของมันคือภายในร่างกาย ชั้นด้านนอกของมันเป็นเพียงแค่เกราะป้องกันของกาฝากเท่านั้น ดังนั้นเราต้องหาวิธีทำลายจุดอ่อนของมัน ฮวางซางไม่ได้สนใจคำสบถของตัวลั่ว แต่จับกริชไว้แน่น จากนั้นก็กระโดดไปข้างหน้า ตรงเข้าไปหาเจ้าตั๊กแตนยักษ์ที่ถูกตัวลั่วดึงดูดความสนใจอยู่ ครับ หลิวซินอดทนที่จะแก้แค้นไม่ไหว ดังนั้นเมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง เขาก็รีบเคลื่อนไหว แล้วเพิ่มความเร็วจนถึงขีดสุด พุ่งตรงไปหาเจ้าตั๊กแตนยักษ์ตามฮวางซางบอกทันที มา ไอ้ขอนไม้ยักษ์ อีกด้านหนึ่ง เมื่อเห็นฮวางซางและหลิวซินพุ่งเข้ามา ดวงตาของตัวลั่วก็เคร่งขรึมไปทันที จากนั้นก็ตะโกนออกมา แล้วยิงปืนใส่หัวของเจ้าตั๊กแตนยักษ์ตัวนั้น จนเศษไม้บนหัวของมันแตกกระจาย ถึงแม้ว่าปืนหลายนัดของตัวลั่วจะไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับเจ้าตั๊กแตนยักษ์ก็ตาม แต่มันกลับไปสร้างความโกรธให้กับเจ้าตั๊กแตนปีศาจตัวนี้แทน วินาทีต่อจากนั้น มันส่งเสียงแหลมๆออกมา จากนั้นก็พุ่งพรวดกระโดดไปด้านหน้า แล้วพุ่งเข้าไปหาตัวลั่วอีกครั้ง ถึงแม้ว่าเจ้าตั๊กแตนยักษ์นี้จะมีจุดเด่นในด้านการพรางตัวเหมือนนักฆ่าและการป้องกันที่น่าตกใจ แต่ด้านความเร็วและความสามารถในการตอบสนองของตัวลั่ว หากเขาเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วเมื่อเผชิญหน้ากับเจ้าสัตว์ประหลาด เขาก็ยังมีพลังในการป้องกันตัวเองไว้ได้ วินาทีต่อจากนั้น ดวงตาของตัวลั่วก็ฉายแววเย็นเยือกขึ้นมาทันใด จากนั้นก็หัวเราะเยาะและพุ่งเข้าไปยังทิศทางของซากเฮลิคอปเตอร์ทันที ส่วนเจ้าตั๊กแตนยักษ์ก็ตามหลังมาติดๆ อีกทั้งยังพุ่งมาด้วยความเร็วสูงเพื่อไล่ตามตัวลั่วให้ทัน แต่ทว่าในขณะที่เจ้าตั๊กแตนยักษ์ไล่ตามตัวลั่ว อีกทั้งยังอ้าปากเข้ามาอีกด้วย แต่ตัวลั่วกลับกระโดดออกไป จากนั้นก็ออกแรงกระทืบซากเฮลิคอปเตอร์บิดเบี้ยวนั้น แล้วออกแรงกระโดดขึ้นไปหลายเมตรอีกครั้ง สุดท้ายก็จับต้นไผ่ต้นหนึ่งไว้ได้ และค้างอยู่กลางอากาศ และในเวลาเดียวกัน เจ้าตั๊กแตนยักษ์ที่พุ่งมาด้วยความเร็วก็หยุดตัวไม่ทัน ก็ได้ชนเข้ากับซากเฮลิคอปเตอร์บิดเบี้ยวนั้นอย่างจัง ต้องพูดได้ว่า พลังและการป้องกันของเจ้าตั๊กแตนยักษ์นั้นน่ากลัวมาก การพุ่งชนของมันทำให้ตัวเครื่องเฮลิคอปเตอร์ลำนั้นก็ถูกชนจนบุบลงไปเป็นวงกว้าง อีกทั้งยังกลิ้งไปด้านหลังอีกด้วย เศษเหล็กนับไม่ถ้วนจากตัวเครื่องก็ได้กระจัดกระจายไปทั่วพื้น ตอนนี้แหละ เมื่อเห็นเจ้าตั๊กแตนพุ่งชนซากเฮลิคอปเตอร์จนเปลี่ยนรูปร่างจนหยุดนิ่ง จากนั้นฮวางซางก็ตะโกนออกไป แล้วพุ่งออกไปข้างหน้า จากนั้นจับเปลือกนอกที่มีรอยบุบและร่องรอยของเจ้าตั๊กแตนยักษ์ตัวนั้นด้วยมือข้างเดียว ราวกับขอนไม้ แล้วปีนขึ้นไป ราวกับกำลังปีนต้นไม้ ตรงไปยังแผ่นหลังของเจ้าตั๊กแตนยักษ์โดยตรง และในเวลาเดียวกัน หลิวซินก็ปีนขึ้นไปจากอีกด้าน แต่ชั่วพริบตาที่กำลังปีนขึ้นไปนั้น ฮวางซางก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นก็จับกริดของตัวลั่วไว้แน่น แล้วออกแรงเสียบลงไปบนหัวของเจ้าตั๊กแตนยักษ์อย่างโหดเหี้ยมทันที